เราลงมาก่อนลงมาก่อน
เอา
ลงมาก่อน
ลงก็ได้ไม่ใช่เป็นไรผมอ่ะ เออ แล้วเจอไหมอ่ะ เออ
เด็กเยอะเลย เออ อะไรนี่
มีแต่ไข่แล้วในหัวเออ
เอาลงออกมาดูดิ ลงออกมาดูที่ลงออกมาดู
เออ ผมล้วงแล้ว แล้วให้แก้ผ้าดูไหมอ่ะ
แล้วแต่คุณ
อ่า
แล้วแต่คุณจะแก้ก็ดีเอาละ
แล้วในหัวยศอะไรนี่ครับ อืม
เราอะเมื่อตอนนม
ครับ
เมื่อตอนอายุยี่สิบห้าปีห้าเจ็ดอะ
ครับ
เราโดนข้อหาเสพอยู่
ครับ อ่า แล้วทางนั้นก็ไอ้คนเสพก็โดนหมดสิเออ
ดูพฤติกรรมคนนะ
เอา
เขาดูได้ครับเขาดูได้มีสิทธิ์
ดูลักษณะท่าทางการขับรถ นะ
เอา
คุณไปสู้ในศาลเดี๋ยวถ้าไปกวดแล้วว่าคุณมีสารเสพติดคุณไป
เออ
ก็ไม่เป็นไรผมผมไม่ผมไม่ยอมให้ตรวจนี่
สู้ในศาล
เรามีแบบเรามีประวัติ
คุณมีประวัติครับ
เออ เอา
คุณมีประวัติเดี๋ยวคุณไปสู้ในศาล
เอา
มีประวัติการการเสพ
เออ
อ่า
เดี๋ยวผมบันทึกแล้วคุณไปสู้ในศาลประกันสู้ในศาลไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ไป
ไม่คุณไม่กลัวก็ได้แต่ผมบันทึกส่งโรงพักได้
เอา คุณแจ้งความแจ้งแจ้งข้อหามาเถอะผมปฏิเสธ
ก็เอานี่แจ้งข้อหาแจ้งข้อหาว่า
เออผมปฏิเสธอย่างเดียวแล้วผมอ่ะ
ผู้ผู้ผู้ขับรถ
อ่า
ผู้ผู้ขับรถไม่ยอมตรวจมีสารเสพติดในร่างกายกันนะขับรถ
อ่า เอาแล้วแล้วคุณเอาอะไรมาวัดล่ะ
เอาแล้วนี่เดี๋ยวไม่คุณไม่กลัว
ครับ เออ
เดี๋ยวเพราะว่าศาลเขาสั่งให้คุณไปตรวจที่ที่โรงพยาบาลเอง
ไอ้
เดี๋ยวเขาจะมีคำสั่งศาล คุณไม่ต้องกลัว
สิทธิ สิทธิส่วนบุคคลพี่
สิทธิอะไร
ไอ้สิทธิส่วนบุคคลไม่ยอมให้ตรวจนี่
เอาแล้วตอนนั้นประเทศไทยพวกเล่นยาสิทธิหมดไม่ต้องกลัวกันแล้ว
เอา ถ้างั้นไอ้คดีแตงโมทำไมไม่ไปตรวจมาละไอ้เบาแซมน่ะ
ไม่ไม่ นี่ไม่ต้องเอาคดีอื่นเอาคดีคุณ
เออ เอามาตรฐานเดียวกัน
ไม่เขาเอาตามกฎหมายเดี๋ยวคุณนี่เดี๋ยวผมไปเปิดเปิดมาตราให้คุณดู
นั่นแหละมาตรฐานเดียวกันไม่ไม่ ครับเอามาตรฐานเดียวกัน
คุณมีโทรศัพท์ลงเข้าเปิดใน Google ดู
อ่า ไม่ไม่ไม่
Google
แล้วไอ้คดีคดีแตงโมไอ้แซมน่ะทำไมไม่
พิมพ์ดู คุณไม่ต้องเอาคดีอื่นผมเอาคดีคุณตอนนี้ผมเอาคดีนายจตุพล
เออ แล้วผมก่อเหตุยังอ่ะผมได้ก่อเหตุอะไรยังอ่ะ
ช่วยปัด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก่อเหตุอาชญากรรมแค่ขับรถมา
เออ แล้วผมเกิดอุบัติเหตุยังลูกพี่
โอ้ขับรถมาคุณมีสารเสพติดบีมันก็ผิดแล้วไม่เกิดเหตุ
ไหนไอ้สารเสพติดอ่ะ
เอาถ้าคุณไม่เล่นคุณกลัวอะไรอ่ะ
เออ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแจมือมาใส่
เอาละ
เอาจริงใส่จริงผมมัน
เอ้ไอ้กุญแจรถผมอ่ะผมแจ้งผมแจ้งไอ้ลักทรัพย์นะ
มึงดูให้ดีก่อนมึงดูให้ดีก่อนได้เอามาที่ไหนอ่ะ
เออกุญแจรถผมอ่ะ ไม่พี่นั้นเอาไป
ทำพ่อลงแรง
อ่า อ้าว
เอาทำเนี่ยใส่ก็ใส่กุญแจมือผมง่าย
ไม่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 พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมสามารถใส่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไอ้
ผมใส่ได้ครับ
กักขังหน่วงเหนียวนะพี่
ไม่ละกักขังนวลเดียวผมนี่ผมถ่ายวิดีโอ
ไม่ไม่ ไม่พี่
ผมถ่ายวิดีโอครับ
เอ้ยไม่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 ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถ้าพันนี้
ผมถ่ายวิดีโอเลยคุณ คุณไปสู้ในศาลเลย
พี่พี่ไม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 ่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นม
ครับไม่
คุณไปสู้ในศาลเลย
เราคุยดีๆก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่
ถ้าว่าคุณคุณ
อ่า
เออเราจะ
ขัดขืนเจ้าพนักงาน
ไม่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 ใช่ไม่ใช่พี่เอ้ยไม่ไม่ไม่พี่พี่
คุณไปสู้ในศาล
ไม่เราจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลย
อะไรเดี๋ยวนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณไปสู้ในศาลคุณไปสู้ในศาล
เฮ้ยคุณคุณคุณทำให้ผมกลัวแล้วไม่ไม่
เดี๋ยว เดี๋ยวพาพาไปนั่งทำพาไปนั่ง
พี่พี่พี่
นี่นี่นี่
นั่นไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมนี่ผมเปิดกล้องคุณมีสารเสพติดมาแต่คุณไม่ยอมตรวจ
เฮ้ยเออ อ่า หยุดหยุด
เออ
ไปเดี๋ยวไปนั่งนู้นก่อนไป
เออไม่ไม่พี่แล้วแล้ว
ไปนั่งคุยนู้นไป
เออ
แล้วค้นรถผมอยู่เนี่ยผมไปได้ไงอ่ะ
เอาไม่ค้นแล้วพอไม่ค้นออกมา
เออ
เดี๋ยวปิดล็อกล็อกล็อกรถเลย
ไม่ใช่เลย
ล็อกรถเลยไปพาไป
เออ แล้วเติ้ลทำให้ผมกลัวปะนี้ผม
เอาเนี่ยคุณล็อกรถเลยครับ
ตรวจได้ไงอ่ะเออ
คุณล็อกรถเลยครับคุณล็อกรถเลย
ไม่ใช่พวกคุณทำให้ผมกลัวผมนี่เลย
คุณ คุณล็อกรถเลยครับเออ
ไม่ใช่
คุณล็อกรถเลยครับเดี๋ยวไปโรงพยาบาล
นี่ไปผมอ่ะ
เอาคุณล็อกรถเลย
เอ้ยหยุดหยุดหยุด
คุณล็อกรถเลย
ไอพี่ครับ
คุณล็อกรถเลยครับ
เออ
คุณล็อกรถเลยครับ คุณไม่ต้องกลัวคุณล็อกรถเลย
กลัวเลยพวกเดินทำกันนี่
ทำพันนี้เออคุณเล่นยาประวัติก็มี
เออ เออไม่ไม่
ประวัติที่คุณเล่นยามามีอยู่
นม
โอ้
ทางเขาออกมา
ออกมาคุณล็อกรถเลยเออประวัติที่คุณเล่นยามีอยู่
ไม่ได้เลย ไม่ใช่จะมาใส่กุญแจ
เออล็อกล็อกล็อกรถล็อกรถล็อก
ไม่ใช่จะมา ไม่ใช่จะมาใส่ใส่กุญแจมือผมไม่เอา
เอาเดี๋ยวพาไปนั่ง
ผมไปนั่งคุยตรงนู้นไป
อ้าวแล้วถ้าคุณขัดขืนไม่ไปนั่งที่โต๊ะผมใส่กุญแจมือได้
เออ
ผู้ต้องหา ไปนั่งที่โต๊ะเลย
นั่นนี่ไง
อีกแค่นึงนะลองดูให้ลองดูขับรถอะไรนี่เหรอ
นมมันนี่ไง
หลอดใหม่นะ
ได้
ไม่มีค่ะเมียวก็ไม่รู้ว่าเวลามันจับ
เรากินเหล้ามาไหมเนี่ย
ไม่ครับ ก็เป่าได้ เออถ้าจะเป่าอ่ะ
เดี๋ยวเราตั้งรอนี่ก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
มันเหมือนจะเป็นหลอดตันหรือไม่ตันนะมันออกไปเรื่อยๆเลยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวนี้พอนะ เพราะว่า